วางแผนจารกรรม
ของเล่นใหม่นะครับ
หน้าบ้านใครครับ
<laughs> นี่คือสุดยอดของอาวุธ สังหารนะครับ ตอนนี้ดู ครับดูลักษณะมัน 1 2 3 4 1 2 3 4ก็ขูดเอานะครับ ว่ามีกี่อัน
16
นี่คือของเล่นใหม่นะครับ สุดยอดมาก
เหมือนรู้ว่า
ทำลายล้างได้
ที่บ้านใครที่บ้านใคร
ดูการทำลายล้างนะครับ